จิม เจจินตัย อำลาวงการถาวรไม่กลับมาเล่นละครอีกแล้วหลังจากที่ก่อนหน้านี้นักแสดงหนุ่มเจจินตัยเคยได้ออกมาประกาศว่าเตรียมทิ้งงานในวงการบันเทิงแล้วย้ายครอบครัวไปใช้ชีวิตที่ประเทศสหรัฐอเมริกาแบบถาวรโดยไม่คิดเสียดายงานในวงการเพราะอยู่ที่นั่นก็รู้สึกมั่นคงล่าสุดดูเหมือนว่าเจจินตัยจะตัดใจได้แล้วที่จะสละทุกอย่างในเมืองไทยเพราะเจ้าตัวได้พาสาวพลอยพัชชาภรรยาคนสวยและน้องพลอยเจลูกสาวแสนน่ารักลัดฟ้าไปที่ประเทศสหรัฐอเมริกาโดยตอนนี้พวกเขาอยู่กันที่เมืองเบลวิลทางนี้ได้พยายามติดต่อไปหาทั้งหนุ่มเจและสาวพลอยเพื่อสอบถามให้แน่ชัดว่าเป็นการไปอยู่ที่ต่างประเทศถาวรอย่างที่เคยบอกไว้หรือไม่หรือแค่ไปเที่ยวพักผ่อนแต่ทั้งคู่ก็ดูเหมือนว่าจะยังไม่สะดวกที่จะให้ข้อมูลคาดว่าคงจะดื่มด่ำบรรยากาศใหม่ๆกันอยู่เพราะแต่ละโพสต์แต่ละสตอรี่ที่ลงใน ไอ จี ดูแล้วก็แฮปปี้กันมากเลยทีเดียวขอขอบคุณข้อมูลจาก โฮมอินชัวรันซ์เวิลด์ ดอท คอม ขอบคุณค่ะ